มันอธิบายไม่ถูกครับ เพราะว่าคนแรกก็ที่เอฟเฟกต์หรือว่าที่เป็นเป็นแผลในใจของเราจริงๆอ่ะก็คือตั้งแต่คนแรกที่ที่เราที่ที่หลุดไป เพราะว่าอาทิตย์นี้มีเสียงอาทิตย์อาทิตย์ถัดมาไม่มีละ
เงียบสนั่นเงียบแบบ
คือเงียบเลยอ่ะเราก็รู้แหละว่าคุณหมอเขาเงียบแล้วเขาไม่พูดเขามองหน้าแล้วก็ ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดี จับหายใจไม่หัวใจน้อง
ไม่เห็นชีพจรเด็ก
ไม่ไม่มีไม่มีชีพจรแล้วเงี้ยมันคือจังหวะนั้นนะคือที่ ไม่รู้จะบาดเจ็บยังไงแล้วอ่ะ คือ ช้ำแล้วก็มัน เราไม่รู้ว่ามันเป็นบาดแผลกับเราจนที่เราได้ยินคนนี้ครั้งแบบได้ยินหัวใจเขาอะถึงหลุดไงอ๋อแม่งคือเราที่เราลุ้นแล้วเรากังวลมากที่สุดเนี่ยคือเกี่ยวกับเรื่องเสียงหัวใจเนี่ยแหละมันหลุดออกมาเองอะแหละ
มันเป็นด่านแรกอ่ะ
มันเป็นด่านแรกที่ว่าคือต้องหัวใจต้องต้องมีต้องมีเสียงอะคือตอนแรกเราก็ไม่ได้เราไม่ได้รู้นะว่าเป็นแผล
อืมของการจะไปต่อ
เราก็ไม่ได้รู้แต่เราลุ้นมาตลอดแต่ไม่รู้เพราะอะไรทำไมเราตื่นเต้นชิบเป่งหรือทำไมถึงเราพอได้ยินปุ๊บมันปล่อยหมดปุ๊บจำได้แล้วมันมันเป็นแผลของเราอะโดยที่ว่าเราไม่ได้คำนึงถึงว่า
เออมันจะแบบเอฟเฟกต์เลยขนาดนั้นเลยคือนุ่นจริงๆคลิปนั้นที่นุ่นลงตอนอัลตราซาวด์อะค่ะคือจริงๆว่าอัดไว้เฉยๆไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจเอาออกมาแต่มันมีความรู้สึกว่ามันเป็นคลิปที่น่ารักของหลุยแบบมันเป็นคลิปที่ถ้าใครเห็นอะ
มัน
ทุกคนจะแบบโหบางคนก็มีคำถามโหขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่เรามีความรู้สึกว่าโหมันผ่านอะไรมาเยอะไง้
โอ ย
มันผ่านอะไรมาเยอะจริงๆจนแบบเอาตรงนางเหมือนจะเป็นลมอะวันนั้นอะคือแบบ มันมันสำคัญกับหลุยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยส่วนนุ่นคือแค่ตึบตับตึบตับมันก็เฮ้ยดีใจแล้วอะคือแบบแค่แบบแค่นั้นอะไรเงี้ยแต่ของเขาอะเขาแบบเขาลึกกว่านั้นเยอะอะไรเงี้ยมันเป็นภาพที่แบบ มันก็เก็บไว้ในใจเราสองคนว่าเออมันสำคัญกับเราจริงๆวันหนึ่งลูกเห็นลูกคงแบบเขาคงรู้ว่ามันมีความหมายกับเขามากอะไรเงี้ยค่ะ